الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه المهتدين المتمسكين بالدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون พี่น้องครอบครัวนะฮ์ฎอตุลอิสลาห์ที่รักและเคารพยิ่งทุกท่านครับ เรามีเวลาในแต่ละวันเท่ากัน นาฬิกาไม่ว่าจะเป็นจากยี่ห้อใดผลิตที่ใด ก็จะมีเข็มยาวเข็มสั้น ถึงบอกเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันเท่ากัน แม้แต่กระทั่งนาฬิกาที่เป็นดิจิตอล ที่มีตัวเลขอย่างเดียวนาฬิการะบบสัมผัสนาฬิกาอะไรก็ตามบนโลกดุนยาใบนี้ถ้าถามว่าวันหนึ่งมีกี่ชั่วโมงมันจะเหมือนกันก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมง ท่านที่เคารพ ผมจำได้ว่าคริสเตียโนโรนัลโด อดีตนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนพื้นโลกใบนี้คนหนึ่ง เขามีโอกาสได้อยู่ในสนามฟุตบอลเตะกันเก้าสิบนาที ในเก้าสิบนาทีนั้นไม่นับช่วงทดเจ็บคริสเตียโนโรนัลโดสามารถทำประตูได้ทุกวินาทีในสนาม นาทีที่หนึ่งก็เคยทำประตูนาทีที่สองก็ทำสามก็ทำสี่ก็ทำห้าก็ทำจวบจนกระทั่งนาทีสุดท้ายก็คือนาทีที่เก้าสิบ นั่นคือหน้าที่ของการเป็นนักฟุตบอล ที่มีหน้าที่ในการเอาลูกฟุตบอลเข้าสู่ประตูฝั่งตรงข้าม ถ้ามองในมุมนี้เขาทำหน้าที่ของเขาได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ มามองในมุมของเรา พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานองค์การหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวว่าวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบูดูน ซึ่งมีใจความโดยสรุปว่าและข้าไม่ได้สร้างจินและมนุษย์มาเพื่อเรื่องอื่นใดนอกเหนือจากเมื่อท้ายที่สุดแล้วพวกเขาจะยินยอมยินดีที่จะสักการะต่อข้า นั่นคือเป้าหมายสูงสุดในการมีเราขึ้นมากำเนิดเราขึ้นมาที่อัลลอฮ์ทรงสร้างเราขึ้นมาก็เพื่อให้เรามีโอกาสได้นำพาตัวเองเข้าสู่การสักการะต่ออัลลอฮ์ เปรียบเทียบกับนักฟุตบอลเมื่อสักครู่นี้ ท่านจะพบว่าหน้าที่ของเขาที่อยู่ในสนามเก้าสิบนาทีเขาทำประตูให้กับทีมที่ตัวเองสังกัดได้ครบในทุกนาที มองย้อนมาที่เรา ในขณะที่เป็นพระบัญชาของเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าต้องการให้เราปรารถนาให้เราบังคับเราสั่งเราส่งเสริมเรา ให้เราพยายามพัฒนาตนเองให้ได้มีโอกาสในแต่ละวันเพื่อทำการสักการะต่ออัลลอฮ์ในทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมง ท่านที่เคารพครับมีหะดีษบทหนึ่งพระบรมศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าในวันกิยามะห์ ในวันกิยามะห์มนุษย์แต่ละคน จะถูกพิพากษาในแต่ละชั่วโมงของเขา ในรายงานระบุว่าในวันแห่งการพิพากษานั้นจะมีคลังทรัพย์สมบัติตามจำนวนชั่วโมงที่มีอยู่ในแต่ละวัน นั่นก็หมายถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง ในแต่ละชั่วโมงแต่ละวันนั้นวันใดก็ตามชั่วโมงใดก็ตามที่เราใช้มันไปเพื่อสักการะต่ออัลลอฮ์ ยกตัวอย่างเช่นณวินาทีนี้เป็นเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกา สิบสามนาฬิกาโดยประมาณ ชั่วโมงใน สิบสามนาฬิกาของวันศุกร์เราจะพบว่าในวันกิยามะห์มันจะมีความสุขมันจะมีเราะห์มัตมันจะมีสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงเตรียมเอาไว้ตอบแทนชั่วโมงนั้นๆแต่ในขณะเดียวกันเราจะพบว่าในช่วงเวลาอื่นๆของยี่สิบสี่ชั่วโมง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเหตุการณ์ปัจจุบันนี้ลูกหลานเราบางคนสี่ทุ่มห้าทุ่ม ยังคงนั่งกันอยู่ชายขอบของแม่น้ำของลำคลองมีเป็นสิบสิบคู่ท่านที่เคารพครับชั่วโมงนั้นเป็นชั่วโมงแห่งการทำลายล้างคนในชุมชน ชั่วโมงนั้นเป็นชั่วโมงแห่งการทำลายเนียมัตชั่วโมงนั้นเป็นชั่วโมงแห่งการทำลายเราะห์มัตของคนในชุมชน เรากำลังจะเดินเข้าสู่อัลลอฮ์ในขณะเดียวกันดินที่พอกหลังเราอยู่ที่พอกหางเราอยู่นั้นมีมากมายเหลือเกิน มันไปได้ไม่ไกลหรอกครับในขณะที่เราจำเป็นจะต้องเปลื้องสิ่งที่ไม่ดีไม่งามออกจากบ้านเราออกจากครอบครัวของเราออกจากชุมชนของเราในยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องมีใครมาละหมาดที่มัสยิดเลยก็ได้ แต่ขออย่างเดียวในยี่สิบสี่ชั่วโมงจะต้องไม่มีใครมาสร้างความเสื่อมเสียสร้างความตกต่ำให้เกิดขึ้นกับแผ่นดินอันเป็นที่รักของเราทุกคน ท่านที่เคารพ นอกเหนือจากนั้นในสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่ ที่ที่เรา มีเอาไว้ฝังเรือนร่างของคนที่ตายจากโลกดุนยานี้ไป ที่เราเรียกกันว่าสุสาน ณเวลานี้ขณะนี้ นอกเหนือจากการเป็นที่ฝังเรือนร่างของบรรพชน ที่สร้างความสุข สร้างรอยยิ้มสร้างสังคมให้เป็นปึกแผ่นมาในวันนี้ วันนี้นอกเหนือจากจะเป็นที่ฝังของพวกเขายังเป็นสถานที่พอดรักกันระหว่างหนุ่มสาว ยังเป็นสถานที่สำหรับการส่งยาเสพติด ยังเป็นสถานที่ของการนัดพบกันของคนที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน ถ้าถามว่าหลักฐานมีหรือไม่ ผมคงไม่เสียเวลาในการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อถ่ายรูปใครก็ไม่รู้แต่เชื่อเถอะทั้งหมดนั้นคือลูกหลานของเราในชุมชนของเรา วันนี้เรากำลังจะพัฒนาชุมชนของเราเรากำลังสร้างกำแพงรอบรั้วโรงเรียนของเราเรากำลังสร้างกำลังพัฒนาบุคลากรกำลังสร้างกำลังพัฒนาในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างแต่สิ่งหนึ่งที่เรากำลังด้อยพัฒนานั่นก็คือคน ท่านที่เคารพณวันนี้ญะมาอะห์มักริบอิชาเกือบจะไม่เหลือแล้ว มัสยิดเรามีประชาคมทั้งหมด ห้าพัน กว่าคน กระจายอยู่ตามหัวเมืองต่างๆมีวิทยาเขตในปกครองมีคนไปละหมาดญะมาอะห์ ในจำนวนหนึ่งแล้วที่เหลือ ผมอยากให้เราตระหนกไปด้วยกัน ในวันข้างหน้าสังคมที่เคยสง่างามอย่างนี้ เราไม่อาจการันตีได้ไม่อาจรับรองได้เลยว่ามันจะสง่างามหรือไม่ เพราะยี่สิบสี่ชั่วโมงของแต่ละคน เมื่อฉีกกันแล้วเมื่อนำมาชี้แจงแถลงไขกันแล้ว ยี่สิบสี่ชั่วโมงของเรายี่สิบสี่ชั่วโมงของคนในบ้านเรา ไม่ต้องทำเพื่อใครหรอกครับ ทำให้ยี่สิบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงของตัวเราและคนในบ้านของเราไม่สร้างความเดือดร้อนความน่าอับอายให้เกิดขึ้นกับชุมชนเราก็พอ มีทั้งฝั่งนี้และฝั่งโน้น ผมมีโอกาสได้เดินข้ามไปข้ามมาในช่วงของการละละหมาดหลังละหมาดอิชา นั่นคือภาพจริงที่เกิดขึ้นเรามีกล้องวงจรปิด นับจากนี้อินชาอัลลอฮ์หลังสี่ทุ่ม ผมจะได้ ครอบหน้าจอมาให้ดู ว่านั่นคือลูกของใคร ที่ไม่ได้คลุมหัว นั่นคือหลานของใครที่ใส่กางเกงสั้นเลยหัวเข่าทั้งๆที่เป็นสุภาพบุรุษทั้งๆที่เป็นผู้ชายนั่นคือรถของใครที่ขับออกไปในขณะที่มัสยิดกำลังอาซาน นี่คือสิ่งที่เป็นหน้าที่ที่คณะกรรมการมัสยิดทุกท่านตระหนักและเรากำลังที่จะพัฒนาแล้วก็ดูแลผมต้องการให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ใช่ผมนบีต้องการให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงของพวกเรานะฮ์ฎอตุลอิสลาห์ ในยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าไม่มีคุณงามความดีก็ต้องไม่มีสิ่งสกปรกอยู่ในหนึ่งชั่วโมงในแต่ละวันโดยเด็ดขาด นั่นคือสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกัน ในคำสอนศาสนาคำสอนหนึ่ง ท่านนบีได้กล่าวว่าอัลลอฮ์จะไม่ทรงลงโทษชนกลุ่มใดแบบเหมาเข่ง แต่พระองค์จะทรงลงโทษตามคนที่ได้กระทำความผิดนั้นยกเว้นเสียแต่ อัลลอฮ์จะทรงลงโทษแบบเหมาเข่งก็ต่อเมื่อ คนในชุมชน เห็นความผิดกันจนกระทั่งเป็นเรื่องปกติ ความผิดเกิดขึ้นจนกระทั่งเป็นที่เดือดดาลอยู่ในชุมชนไม่มีใครคิดจะแก้ไม่มีใครคิดจะพูดไม่มีใครคิดจะป้องปรามนั่นแหละ เราทุกคนจะโดนกันหมด นั่นคือคำสอนของศาสนาอิสลาม ท่านที่รักและเคารพยิ่งทุกท่านครับ ในวันกิยามะห์ ยี่สิบสี่ชั่วโมงของท่านจะถูกแบ่งออกเป็นกล่องทรัพย์สมบัติพิจารณาดูตัวเราคริสเตียโนโรนัลโดเก้าสิบนาทีของมันมันทำประตูได้ทุกนาที แต่ยี่สิบสี่ชั่วโมงของเรายังเหลือชั่วโมงใดบ้างที่เรายังไม่ได้มีโอกาสทำความดีต่ออัลลอฮ์ ยังเหลือชั่วโมงใดบ้างที่เรายังไม่หยุดยั้งในการทำความชั่วในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามขอเถอะครับสุดท้ายท้ายสุดพระบรมศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่า มานะไฮตุกุมอันฮุฟัจตานิบูฮู วะมาอามัรตุกุมบิฮิฟัฟอาลูมินฮุมัสตะตะตุมซึ่งมีใจความโดยสรุปว่าสิ่งใดก็ตามที่เราได้ห้ามปรามพวกท่านพวกท่านจงหลีกห่างมันโดยเด็ดขาด และในขณะเดียวกันสิ่งใดก็ตามที่เป็นคำสั่งใช้ที่เราได้สั่งใช้ให้พวกท่านกระทำพวกท่านจงทำมันให้สุดกำลังความสามารถก็แล้วกันดังนั้นวันนี้เรากำลังทำในสิ่งที่พระองค์ศาสนาของเราอัลลอฮ์ทรงใช้นบีทรงบอกกันอย่างเต็มที่แต่ในขณะเดียวกัน ควบคู่กันไปเราก็ไม่ได้ละเว้นไม่ได้ช่วยกันยับยั้งป้องปรามไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีมันเกิดขึ้นในครอบครัวของเราในชุมชนของเรามันจะพังกันหมดบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد.
الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا อัมมาบะดุฟะยาอัยยูฮันนาส อิตตักุลลอฮะฮักกะตุกาติฮ์วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนวะตัซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอันวะลาตะฟัรรกูวะตัซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอันวะลาตะฟัรรกูวะตัซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอันวะลาตะฟัรรกูอินนะอัห์ซะนัลหะดีซิกิตาบุลลอฮ์วะค็อยรัลฮัจญิฮัจญุมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะชัรรัลอุมูริมุฮดะซาตุฮาวะกุลบิดอะตินฎอลาละฮ์วะอะลัยกุมบิลญะมาอะห์ฟะอินนะยะดัลลอฮิมะอัลญะมาอะห์วะมันชัซซะชัซซะฟินนาร์อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะรฎัลลอฮุมะอานิลอัรบะติลคุลฟาอิรรอชิดีนวะอันอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนวะอันิตาบิอีนวะตาบิอีฮิมบิอิห์ซานินอิลายามิดดีนวะอันนามะฮุมบิอัฟฟิกะวะอิห์ซานิกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีนอัลลอฮุมมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอาดาอะนาอาดาอัดดีนวะจัลฮาซัลบะลดะอามินัมมุตมะอินนะวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาอัรฮัมัรรอฮิมีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตัวะกินาอะซาบันนาร์อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอะนิลฟะฮชาอิวัลมุนกัริวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนวะอูฟูบิอะฮดิลลาฮิอิซาอาฮัดตุมวะลาตันกุดุลอัยมานะบะดะตาวกีดิฮาวะกัดญะอัลตุมุลลอฮะอะลัยกุมกะฟีลาอินนัลลอฮะยะละมุมาตัฟอะลูนฟัซกุรุลลอฮะลอะซีมะยัซกุรกุมวัชกุรูฮูอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวัลลอฮุยะละมุมาตะซิฟูน